สบายดี
สวัสดีสวัสดีหมดทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซองน้องอูลองซานกุ๊กกิ๊กเธอมาทำอะไร
มาอัพคลิปเนาะ
มาอัพคลิป ได้ปะ
กำลังเตะอยู่อ่ะ
เออมื้อนี้กุ๊กกิ๊กเอาอ่า เอาซาบกล้วยมาขายเนาะทุกคนไปเบิ้ง
กวยทราบ
เออกล้วยซาบ มาไปเบิ้งซีซองกุ๊กกิ๊กไดเดอร์มื้อนี้อูซีมาเฮ็ดเมนูจุ่มจีนสู่พ่อกินเนาะจุ่มจีนไก่แล้วก็อันนี้เป็นเต้าหู้เนาะอันนี้เป็นเครื่องมาล่าจีนเนาะทุกคนเป็นมาล่าจีนเนาะมีคนอยากได้ไปกินบอทุกคน เดี๋ยวน้องอูซื้อไปขายให้เนาะ <laughs> เอาไปลองกินบอแซ่บได้
มาประเทศไทยบ่มีบ่
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือไม่มี แล้วก็ซิมีซีนเนี่ยเนาะมามากินเนาะเพราะว่าอ่าไอ้น้องอูฮันได้ฝากซีนมาให้แล้วก็ฝากมาถามไอ้ไอ้เอฟซีเนาะว่าซีนนี้สามารถนำเข้าได้แนวใดเนาะเพราะว่าอาอยากนำเข้ามาแต่ว่าบ่ฮู้วิธีการนำเข้าเนาะไปศึกษาหลายๆบ่อนแล้วก็แบบคือว่าเนาะมันเป็นอ่าช่องทางการหากินของไผของเราเพิ่นก็บ่อยากบอกเนาะก็เลยแบบสิมาถามไอ้ไอเอฟซีทุกคนว่าพอมีคนรู้จักการนำเข้าซีนประเภทนี้บ่เดี๋ยวตอนกินแล้วเดี๋ยวอูจะเอามาให้เบิ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนกินเลย นี่ทุกคนซีครัวแจ่วเฮ็ดเซส่วนกินเนาะ
เสส่วนเสส่วน
จุ่มจีน กินว่าตุกกิ๊ก
No no
บุกิน
โอ้ยอีลาก็บ่เอาอัน
ทำไมไม่กิน
บ่เอาอันใดมาปาด เออ
มื้อนี้แป้งเอาตุกกับกุ๊กกิ๊กบุกินพูดเดี๋ยวว่าบุกินเอากินวะ
อันเดอร์
นี่ไฟหุ้งยอมแม่
โอ้โห
แค่นวดเดียวจ้ะ
มี
ตุกไข่แทนนวดเธอเดี๋ยวไป
อันเท่าอันเอาอันห้าพันนะล่ะ
ก็ดูแม่ห้าพัน
ห้าพันห้าพัน
ตัวนี้เหรอ
เออ
คุณแม่เหรอวะ เออ นี่ ตัวเป็นอันหน้าผู้มีเหรอวะ
บอมีแต่รุ่นนี้
นี่
ไปสิเดอมา
ซื้อห้านะห้านะ
กล้องกล้อง โตก็ได้ฟ้าไม่มอดก็ไม่โตก็ได้ค่ายอันยานั่นล่ะ ยาสร้างอ่ะน่ะ เอาไปค่ายให้เอื้อยได้ไหมคันได้ค่ายน่ะ
นี่คั่วให้มัน นี่
มันจะค่ายคือยาลาว
โอ้ย เนี่ย
อืม
อืมโอ้ยจะแม่นเดี๋ยวเนาะ
ตัวหนึ่งฮั่น
อืม
คิดเท่าเดิม
อันเอื้อยเอาน้ำข้าวอันสามสิบแปด
เอาไปลองเบิ่งซิว่ามันไม่ค่ายเนาะนั่นเอง
เออไปค่ายคันไปค่ายหันอันเอื้อยสิค่ายอันนั้นไปรูปรูปพื้นก็ยากเอื้อยสิเอานำมันสามสิบห้าตัวไปค่ายห้าพันอันตัวไปค่ายสี่พันเบิ่งเนอะก็คือเฮาค่ายยานั่นปกติหั่นแหละ
ใส่เกลือเนาะบัดนี้
มันก็มันบ่ได้ค่ายนะ
ใส่แป้งนัวบัดนี้
มันก็แค่ยานผ้าแดงก็ยังบ่ได้ค่าย
ค่ะ
ผ้าแดงสองข้อแต่ก็ไม่ยากแต่ว่าซื้อแล้วอันต้องคืนมันไม่สั่งต้องบอกอะไร
เออ
แม่หม้อก็ไม่ใช่นะเอาน้ำใส่บัดนี้กลัวละน่าทานอืมอันนี้เป็นซีนอ้ายน้องอู้ฝากมาให้ทุกคนแต่ฝากมาหลายมื้อใส่ตู้เย็นแล้วสีมันจืดลงเนาะอันนี้เป็นซีน
เดี๋ยวได้โตซี่บ่จืดหั่นเนี่ยลูก
เอออันนี้เป็นซีนนำเข้าเนาะอ้ายซื้ออ้ายซื้อฝากมาให้ให้หมู่อ้ายซื้อฝากมาให้แต่เวียงจันทน์แต่ว่าอ้ายอยากรู้วิธีการนำเข้าซีนตัวนี้เนาะเออว่านำเข้าแนวเด้ออันเด้อนะมันคล้ายๆเป็นซีนงัวขุนอันเด้อนะทุกคนแต่ว่าอ้ายบ่รู้วิธีการนำเข้าอยากรู้วิธีการนำเข้าว่านำเข้าเอามากินมาขายอันเด้ออันแนวเด้อสิหั้นนะแต่แบบเขาเจ้าขายอยู่อันเวียงเขาเจ้าสิขายตามเป็นห้านอ่าบิ๊กเป็นห้านสรรพสินค้าอันเด้อนี่แหละถ้าผู้ใดรู้ก็ลองแบบอ่าคอมเมนต์ไว้บอกน้องอู้ได้เนาะเดี๋ยวน้องอู้ไปอ่านคอมเมนต์เนาะทุกคนคอมเมนต์ก็ยังหลายคลิปอยู่เนาะตอบบ่หมดประมาณนี้
มันยังบ่ทันได้พักลงสิ
อืมถ้าเส้นมันสุก
หมดเท่านั้นบ่ลูกอันนั้น
ยัง
เออนุ่งเสื้อได้ไอ้จ้อยเจ้าไปไว้สิเดี๋ยวละเสื้อเจ้าน่ะ
แซ่บมาก โอ้โหกินเซซวน
เอาขึ้นได้ลูกยอดอันนี้ <laughs>
ขึ้นแบบง่ายๆนี่
กิ๊กได้ทรงไหม
ถ้าอย่างเราต้องไปซื้อเนาะต้องไปช้อปปิ้ง
ค่ายาค่ายางแล้วได้ไปซื้อไปช้อปปิ้ง
น้อยๆนั่นก็ฮู้เว้าคำว่าช้อปปิ้งแกแดดแกลมมากเลยนะกุ๊กกิ๊กเนี่ยนะนั่งนั่งนั่งอีลา
ซีน่ะนี่ก็แซ่บอยู่อ่ะ
ไอ้คำก็ไม่เคยกินเลยมา
เอาอยู่ตู้เย็นลูกคือบ่มา
นั่ง
กินเมื่อคืนว่าไม่เคยกินแต่กินเมื่อคืนนี่มันก็นุ่มๆเนาะ
นั่งใกล้แม่จัน เอาพ่อลุงมามือเด้อ
มามื้อนี้เบิ่งแม่จะเอาเสื้อให้พ่ออะ
นี่
เนื้อเขาจะเอาเสื้อให้
นั่งชิวอยู่ริม
กุ๊กกิ๊กเอิญพ่ออุ้ยเอิญพ่อลุงเด้อ
หาดทราย กูกิ๊กว่ามีเพื่อนเลยว่าเอิญน้าสาวน้าบ่าวเนาะ
พ่อเป็นลูก อืม
โอ้ย โอ้ยมึนแข้งมึนขามันสิได้กินอันนี้เด้เนาะ
เออ
<laughs> มุกเยอะ
มุกเยอะ จะได้กินของแซ่บ
มึนนั่งย่อดนลายแล้วมึนขา
แม่นางกับหมู่เนาะ
แม่ว่านั่งยกย้อนลงมาแล้วอะอีแม่มาจืดเมาใส่กันนั่งลงสะเพาะด้วย
แม่แม่ทุกโทรมาเลยวะ ฮัลโหล เออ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  โอเค
เมื่อ
เออ เออเออเออสิบอกมัน
นั่งชิวอยู่
แม่บอกว่าอัพคลิปแล้วเราเมื่อไปอันไอ้เสียรถไปย้อนกด
อีแม่ก็อาบแล้วนะ
พอบอนั่นน่ะ
ก็ไปเอารถอันนั้นมาเอ่ยกลับเมื่อไปเอารถเอ่ย
แล้วจะเข้าไปส่งอีกกิ๊ก
เออสั่งก็ได้ไป
เพราะว่ายังได้มาเอ็ดเรียกอีกเดียว
เออไปนะแม่
อืม
นี่ทุกคนอันนี้เป็นซีนอ่าอันนี้ไอ้น้องอู้ว่ามันเป็นซีนงัวขุ่นหรือสันสันนอกว่ะเดี๋ยวเขาจะเอิ้นไม่นะพออันนี้เขาบ่ฮู้เว้า
อืม
อันเดอร์สักอย่างนี่แหละอู้กับบ่ฮู้เนาะไอ้อยากฮู้ว่าวิธีการนำเข้าซีนอันนี้หั่นน่ะนำเข้ามาในต่างประเทศนำเข้าแนวเด้อค่ะแบบผู้ใดมีความรู้ด้านนี้หั่นน่ะสามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะเดี๋ยวจะเอาลองมาจุ่มกินเนาะ
อายเพิ่นสิซื้อเนาะ
อืมไอ้ที่ซื้อ
เอาอันนี้ไอ้ไอ้นี่เอามาเฉย
ไอ้นี่ไปซื้ออยู่นำอยู่เวียงจันทน์
บิ๊กซีเขา
เอาพ่อ
ต้มให้แม่รส
แต่ว่าอันคือว่าอะไรอยู่เวียงเนาะมันเป็นนะนั่น เขาจะสิบอก
เอาสมาเวียงซอยนี่
ฝากหมู่
บ่ โอ้ยเดี๋ยวนี้โทรไอ้เจ้าเอ้ยโทรแล้วก็บอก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 เดี๋ยวมันก็มาฮอดเราเอง
อืม เอาจุ่มเข้าไปให้มันสุกๆจังกิน
นับเบิ่งดูลูกมีจักเปี้ยง
โอ้ซ้ำมาเนาะอ่ะเนาะ
หลายนะ
ซ้ำแล้วนะ สี่ แล้วซีนเกตดีอันนี้นะ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดตอนแม่
อืม <laughs>
อาหารเฮยพอทีนเนาะ
เส้นใหญ่มาก
กินนางกิ๊กเอ้ย
ทุกเมื่อเนาะเพราะว่าเอารถไปให้อ้ายไปอันนั้น
อย่าน้ำส้ม
จอดน้ำส้ม
นางมันก็ยากอยู่ น้องตุ๊กเพิ่นมีแต่เวียก
รอมึงดู
มันกี่อยู่สวนไผ ตุกเอ่อตาลนะ
ชวนพ่อโคตร
พ่อเพิ่นคิด บ่แม่นเพิ่นคิด
อืมนุ่มอ่ะ นุ่มเลย
บ่ยากแม่นบ่
ตัวยากเลย อืม แซ่บป่ะพ่อ
แล้ว <coughs> ใครก็ไม่ดีกว่า
<coughs> ที่แม่มักเส้นดำนะเจ๊
นี่นะ
อืม
เอามาพัก
มาฮักลูกกระซาวอะผัก
นี่ ที่กำลังแซ่บ เป็นอะไรกุ๊กกิ๊ก
อะไร
ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
ชีวิตเปลี่ยนแปลงเนาะ
เปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ไม่มีเวลาไปดำน้ำซ้ำ
แม่ไม่มีเวลาไปลอยน้ำเลย
โอ้ยเวลาไปเล่นกันตะกี้เลย
อยู่แต่บ้าน ดีอย่างหนึ่งนะทำคลิปเนี่ยได้ไปเลาะ <laughs> ได้ไปฮอตเคสอ่ะตั้งแต่เกิดมาบ่เคยไปเคสกันยังได้ไปเนาะ
น้ำตาลตัดหน่อยหนึ่งไหมครับ
ฮะ
น้ำตาลตัดหน่อยหนึ่ง มันจะออกไปทางเข้มนี่
โอ้แซ่บเลย
น้ำตาลตัดว่ะ อีแม่บ่มักน้ำตาล
เนี่ยเอาน้ำไม่ใส่หรอก ทำพ่อเค็มหรอน้ำไม่ใส่มา
ไม่ใส่ได้ยะ มันแห้งมันเข้มเขาเข้มเขา
เอาน้ำมาใส่หน่อยนึง
อย่างหนึ่ง
อืม
อ่ะเดี๋ยวยอดน้ำหน่อยนึง หม้อก็แม่แม่
เออ
เออมาเอาหม้อก็ได้ นี่
เหมือนจริงเอายังเห็ดว่าคือเหนียวฮะ
เส้นอันนี้วะ
อืม
เจ้าก็ใส่แป้งเลย
แป้งคือมันเหนียวอะ
เอาเดี๋ยวเขาจะเอาเฮ็ดเป็นเนาะ
เอาเฮ็ดบ่เป็นก็คือ ไม่
อืมน้ำย่างกระทุน
<laughs> เดี๋ยวเคี่ยวอีพ่อบ่ดีเนาะ อืม
ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะเขากินหมูกระทะอัน ที่แม่ฝากเงินอัน
อืม
มาให้กินเนาะจะห้ามมากินนี่ก็
ถ้าพ่อลุงบ่มักจะบ่ได้กินอีก <laughs> พ่อลุงเมื่อก็สลอกอีกติไอ้คำไอ้คำเมื่อนำพ่อลุงอีกวันนี้
อืมเบิ่งก่อน อีพ่อว่าคันเรารู้จักเมื่อเองเขาสิฮอดบ่
ลดลัดแกก่อน
เออเขาบ่เมื่อยนะ
สิ้นสุกแล้วว่ะ
สู
ดาน้ำบอก
อืม
กินน้ำหลัง
อืมเอามาเลยก็นี่ บีบก็เย็นเนาะ
อืม
ให้ป่ะแม่
อืม
อืมทุกคนแซ่บ
แซ่บอ่ะ
อันนี้เป็นเต้าหู้ปลา เอ้ยบ่แม่นเต้าหู้ปลาเต้าหู้ซื่อๆบ่แม่นเต้าหู้ปลา แม่นบ่วะ อืมแซ่บขนาด
กินหมูดิมันก็มันบ่
มันเนาะ สิงูงัวก็พอสั้นงัวก็
เครื่องนัว
หัวคุ้นขนาด
งัวคุ้นก็
มันเป็นงัวธรรมดาได้งัวคุ้นนะ
มาทานจะคุณ
ตักมันลงไป อืม น่าอร่อยแท้
กินอันนี้กินน้อยคนบ่แซ่บ
กินหลายๆคนแล้วยากกันกิน
อืม ดึงกันอยู่นักอยู่นักอยู่นักแล้วบึดเดียวมืดอันนี้สั่น
อ้าวใช่เหรอพอแล้ว
กินมัน มืดแตะ
อืม ไฟ <laughs> แต่ก็มอดไฟไว้ครับมันร้อนแห้ง
มากินข้าว
แม่นดาบแซ่บมันมีรสน้ำมัน
อันไอ้อ้ายเอ้ยเพิ่นให้ถามอีพ่อว่า ปันเดอีพ่อสิออกเวียกแล้วก็คำถามจากใจเฮาอีก <laughs> ออกย้อนเหตุผลอันเดิมบ่ออกย้อนเหตุผลเดิมเออ
บอกย้อนเหตุผลมันได้เงินน้อย
เบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง
ได้เงินน้อย
<laughs> โอ้ตรงๆเลยแม่นบ่
แม่ว่าตรงๆโลด
เหตุผลย้อนได้เงินน้อยบ่คือเก่าแม่นบ่
นาฬิกามันหมุนไปทางหน้าบ่คืนหลังเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเวียกแข่งกับเวลาสำคัญแต่เวียกกับเงินให้มันสมกัน
เออ อืม
คันเวียกหลายเงินน้อย แพ้นายทุนเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดให้มันเฮามาหาเฮ็ดเฮาเองปลูกผักปลูกหญ้ากินเอง
โอ้
ปลูกหญ้า
<laughs> ตรงมากได้ใจความพอน้องอู้นี่ อันเหตุผลที่บ่ออกบัดนี้
เหตุผลบ่ออกที่ว่าเขาให้ค่าตัวหลายเงินหลายก่อนเวียกแล้วโอเค
บ่แต่ปัจจุบันนี้ได้น้อยแล้วบัดนี้บ่ออกยังอันเดอเยอะนี่นะ
ยังเป็นห่วงเป็นห่วงลูกชายหล่าอยู่คนเดียวบุยไฟดูแลบุยไฟเบิ่งแยง
ห่วง เออ
ไอ้ต้นจบละออก
นางน้องสายน้องอู้เนาะ
หา หาเงินในลูกชายหล่าเรียนหนังสือ ส่งเสริมลูกเรียนหนังสือเบิดก็ถือว่าเบิดภาระเรื่องความฉลาดเรื่องโง่ก็ คิดเอา อืม เอาตาพี่น้องเด้เออ
เจ็บมาก
คิดเอาเด้อ
คำพูด <laughs> คิดเอา
มนุษย์เฮามนุษย์เฮาบ่มีหยังดอกเกิดมาดำรงชีวิตนี่ยี่สิบห้า สามสิบบ่รักกะจ้า
อืมแม่น
อายุสี่ห้าห้าสิบแล้วบ่ทุกข์กะหังมีสองอย่างคิดเอาความหมายมันแปลเอา
และอีพ่อนี่อยู่ในระดับเด้อ
ระดับทุกข์กับหังสองอย่าง
<laughs> บ่ ถูกกระวางสองอย่าง
อืม
เอียงมาทางถูกอะไร
บ่ขึ้นบ่ บ่ขึ้นบ่เกิน
ถ้าหาได้ก็รวยถ้าหาบ่ได้ก็บ่รวยจน
อีพ่อนี่เอียงมาอันระดับระดับความหังกับรวยเป็นอันนี้เออความทุกข์มันเป็นอะไรทุกคนอีพ่อนี่เอียงมากันแบบ
มัน
<laughs> บ่ได้เอียงขึ้น
แบบ สร้างน้ำหนักเนาะ
เออ
ทุกเรื่อยๆอันธรรมดาพุ่นว่าเอียงมาหน่อยนึง <laughs> ซีนว่ะ
เอาลูกดูแซ่บเนาะซีนเนาะ
ดาดคือสิคักพอดีต้อนเลย
อืมแม่น
อีพ่อ เฮาเป็นอะไรที่ทุกเมื่ออีพ่อมีความกังวลแบบเป็นห่วงกันเดี๋ยวบ่
เป็นห่วงห่วงยันว่าเวลาพอมีน้อยยังอีกศตวรรษเดียวหนึ่งร้อยปีหนึ่งบัดพอไปป่าแล้วสิบ่มีผู้ปรึกษาให้ลูก
เป็นห่วง
อืม
บ่มีที่ปรึกษา
มามามา
มาเลยมาสมไม้เลยมามาเข้ามานี่ มามา
เบิ่งเลยบ่
ออน
อ๋อ
มอดไม่รู้มันนั่นละ
เข้ามามามากินกันนี่
อ๋อ
บอกมา
ไอ้ทุกเมื่อแล้ววะสนะ
มาแล้ว
ลูกไม่ได้กิน
พ่อฟ้าเมื่อเอารถไปเปลี่ยนอายมัน
วะ
อืมอ่ะเจียนมาที่เวลา
กิ๊กเลยสนะ
กิ๊ก
บ่บ่เมื่อบ่มีเวียก
บ่มีเวียกอันเดียวก็เดียวนี้
มามา
บ่มีเวียกอยู่เฮือนพุ่นหั่นหวะ
เออ
โอ
มีเวียกอ้ยู่นี่นี่
กิ๊กเอ้ย
หึ
ร้านอยู่คู่มือนี่เฮ็ดได้ไดผลประโยชน์ตกแตกกันลงรอยแล้วบ่ ผู้เฮ็ดคิดไรจักเปอร์เซ็นต์ที่ปรึกษาคิดไรจักเปอร์เซ็นต์
แปลว่าเดี๋ยวอะ
เข้าใจความหมายผู้ลุงว่าที่ปรึกษาก็คือเมโตเนาะออกแบบ ตูเป็นคนคนเฮ็ดคนกระทำ ฉะนั้นผลประโยชน์มันออกมาปึ๊บแต่ละเดือนนี่ปันผลประโยชน์กันแบบใดคันว่าบุญยุติธรรมนี่ลุงสิตัดสินให้ คันว่าบุญยุติธรรมต่อกันน่ะนะ
หมด
ขวายเด้อมันบ่แม่นว่าต่ำๆเด้อเลี้ยวไปจนคิมมิมเนาะ
บ่าวไม้
นำเบิดได้มา
อันนี้แหละคือคนที่ทำบ้านน้องอูนะทุกคนแล้วก็จะมาทาสีบ้านให้เด้อ
เออว่าเบาไม่
คันสมมุติว่าตัว
ลุงไม้อุ้ย
ตัวเฮ็ดได้นี่ คือได้ตัวไปกินกำไรอีกสี่ห้าปีข้างหน้าตัวกำไรงามเลย
นี่ทุกคนกินข้าวแล้วแล้วเนาะ คลิปนี้อุกาจะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โอคลิปต่อไปเด้อส่วนนี้ก็เป็นคอนเทนต์ง่ายๆอยู่บ้านเนาะทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามไปเด้ออย่าฟ้าวเบื่อน้องอูเด้อบ๊ายบาย